นะ แล้วตอนหลังก็มีความรู้สึกว่าพระเป็นเจ้านี่ก็จัดเตรียมไว้ดีจริงๆนะ
อืม
คือ อย่างน้อยที่สุดวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย เป็นวิชาที่ เริ่มต้นงานของคุณพ่อนิโคลัส
โอ
ศึก้ษาตามหลักประวัติศาสตร์ซึ่งเขาเรียกร้องมากเลยว่าที่ดำเนินเรื่องคนใดคนหนึ่งเป็นบุญญาราศีเนี่ย
ครับ
แล้วเราก็ดำเนินตามขั้นตอน
อืม
เอกสาร ทุกอย่าง แล้วเราก็มีบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัส มันมีบางอย่างถ้าสมมติว่าไม่ได้เป็นเพราะผมคนเดียวนะสมมติถ้าไม่มีใครเลยนะไปเรียนตอนนั้นนะป่านนี้คงยังไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่มีใครที่
โอ้ใช่ใช่
กล้าพอที่ทำสิ่งเหล่านี้บังเอิญเป็นผมไง
อ่า
ผมก็มันมีประโยชน์เหมือนกันนะ
ใช่ ครับ จำได้ว่าตอนที่มีการทำดำเนินการเพื่อให้คุณพ่อนิโคลัสของเราเป็นบุญยราศีก่อนใช่ไหม ก็คุณพ่อและทีมงานด้วยมีทั้งฝ่ายประวัติศาสตร์ฝ่ายกฎหมายเข้าไปแล้วก็ประวัติศาสตร์ชิ้นนี้ก็อย่างที่คุณพ่อบอกเป็นพระเจ้าเตรียมไว้เหมือนกันเนาะ
และสังเกตดูนะ
เออ
ในเวลาที่มีคุณพ่อนิโคลัสเนี่ย ผมทำงานเอกสารไว้ชิ้นหนึ่งเป็นเล่มเลยพิมพ์เล่มเลยนะ
อืม
เรียกว่ากรณีศึกษาคุณพ่อนิโคลัสเป็น
อ่า
หนังสือเล่มนี้นะครับ ขอโฆษณานิดนึงนะ
เชิญครับ
สำหรับคนที่ชอบประวัติศาสตร์นะ
นะ
ทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ มาจากเอกสารทั้งสิ้น
อืม
มาจากงานค้นคว้าตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นเลย แต่ทราบไหมออกพิมพ์ออกมาเนี่ยขายไม่ออก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่แค่แพงอย่างเดียวนะเพราะคนไม่ชอบอ่าน
อ่า
งานเขียนที่เป็นวิชา
เออ